สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมกับเรื่องราวงานเงินความรัก เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวที่ย้ายราศีมีดาวอาทิตย์ อังคารพุธ ศุกร์และราหู และแถมมา ดาวจันทร์ เริ่มที่งานของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ กรรมการงานนะคือดาวพฤหัสตัวแทนของการงานอาชีพ และเป็นดาวพฤหัสปัตตนิหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครอง การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกอีกฝ่าย มีดาวราหูย้ายมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวราหูย้ายอยู่ไป หนึ่งปีกว่าๆค่ะ ราหู ดาวตัวแทนของสุภะ ความดีงามความสำเร็จความรุ่งเรืองการได้รับการสนับสนุนส่งเสริม การเดินทางไกล ความสุขสันติสุข นะมี ดาวเสาร์อยู่ก่อนแล้วตลอด สอง ปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม หกหก ไป สอง ปีครึ่งค่ะ ดาวเสาร์คือดาวตัวแทนของมรณะ มาอยู่ในเรือนสุภะ การเปลี่ยนแปลงการ โยกย้ายเดินทางไกลค่ะ นำมาซึ่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จบสิ่งสิ่งเก่าได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะก็ได้มีการงานอาชีพ สิบเจ็ด ตุลาคมนะรุ่งเรืองก้าวหน้า การงานนะคือดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนลาภะได้ลาภการงานนะคะ จะได้มี หุ้นส่วนมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาร่วมสนับสนุนนำพาให้ได้เกิดลาภผล พระฤหัสการงานอาชีพอยู่ในเรือนลาภะ และด้วยเลือดลมกล้าขยันจะได้ลาภนะคะ แต่ลาภนั้นก็ ไม่ไม่ได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องต่อสู้แข่งขัน กับการเปลี่ยนแปลงหน้าที่รับผิดชอบการงานค่ะ อังคารอริ อังคารลาภะ ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารแม้จะอ่อนกำลังนะในเรื่องราวของการงานมุ่งหา ลาภผลความสำเร็จเป้าหมาย ที่ได้ร่วมกับหุ้นส่วนอีกฝ่าย ดาวอังคารนั้นอ่อนกำลังนะคะ ประ สาม ตุลาคม แต่ก็มีดาวพุธ มีพละกำลังคุณภาพที่เข้มแข็งมาก สิบห้า ตุลาคม ดาวพุธย้ายมาเจอเจอกับดาวอังคาร ก็คือตนเองเลยค่ะ ชาวมิถุนจะได้พบกับ มีแรงกระตุ้นส่งเสริมให้ ตนเองได้มีหนทางที่จะ มุ่งมั่น ในการคิดนะดาวพุธคิดพูดคุยคิดเขียนเจรจาการสื่อสารเอกสารสัญญา การค้านะคะ ก็ ดาวพุธตัวตนของตนเองและเป็นความมั่นคงนะก็จะได้เริ่มต้นลงทุนผลิดอกออกผลสิ่งใหม่ๆนะก็จะได้ พบกับหน้าที่ตำแหน่งในแวดวงการงานสังคมนะคะ มีดาวอาทิตย์ตามติดมาด้วยคือวันที่ สิบแปด ตุลาคม ก็ได้พบกับการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลง ต่อไปนะกับการเงินรายได้ผลตอบแทนนะงานเงิน การเงินนะคะงานนี้ก็งานที่เกี่ยวข้องกับงานทางไกล งานเบื้องหลัง งานเบื้องหลัง งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น งานที่ได้มีการเงินผลตอบแทนจากเพื่อนร่วมการงานการสังคมการค้าตนเองก็ได้พบกับการลงทุนที่สำเร็จ อาทิตย์อังคารพุธ การงานการสังคมความมั่นคง ก็จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติปฏิรูปใหม่มีการเงินรายได้ส่งแรงกระตุ้นไปถึงการงานอาชีพได้ลาภจากการลงทุนร่วมกันจากการเปลี่ยนแปลงกับอีกฝ่าย ในเรื่องของความรักดูไปที่ดาวพฤหัสปัตตนิแล้วก็ดาวพฤหัสกัมมะนะมีดาวราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคนคนโสดนี่ก็มีโอกาสจะได้พบคู่กับการเดินทางนะและได้ร่วมการงานอาชีพ มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่าจะนำพาลาภผลมาให้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วถ้าปรารถนาจะมีบุตรนะคะก็จะได้พบกับความมั่นคงนะมีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีความมั่นคงมีญาติมิตรพี่น้องเพิ่มขึ้นค่ะเฉลิมฉลองลาภผลร่วมกันค่ะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการเงินความมั่นคง จากการมีอะไรใหม่ๆมาให้ค่ะมาดูไพ่ทาโร่นะคะการติดต่อสื่อสารการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่ายนะคะ งานติดต่อทางไกลงาน Import Export นะการตัดสินใจก็ข่าวทางไกลก็ล่าช้าบ้างนะสำหรับคนที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนอีกฝ่ายนะมุ่งมั่นหาลาภผลก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์อาจจากหุ้นส่วนนะคะล้มแล้วมีโอกาสได้ พบกับประสบการณ์ ที่จะ ได้พบกับการตัดสินใจค่ะ ถ้าตัดสินใจได้ คนที่ มีประสบการณ์ในเรื่องราวความของความรักอันนี้ตัวแทนของชาว มิถุนเลยนะคะคนสวยคนหล่อความงามชีวิตสุขสบายสิ่งที่ปรารถนา ที่คิดเอาไว้จะจะเกิดความมั่นคง กับการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะได้ พบกับเพื่อน การงานการสังคมพบกับ การที่ล้มหายเจ็บป่วยไข้นะคะอันนี้ คน มีคู่ก็ได้พบคู่ทางไกลคู่ได้ผ่านความรักอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างถิ่น ถ้าเป็นคนโสดก็จะได้ พบกับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตจะสุขสบายมากขึ้นนะคะ มีความรักหัวใจก็ไม่แห้งแล้งไม่ว่ารักของ มิตรภาพใกล้ๆคนรัก พ่อแม่พี่น้องนะคะก็จะนำพาให้ได้ เกิดความมั่นคงกับการ ล้มและลุกขึ้นใหม่ค่ะ ชีวิตจะสุขสบายมากขึ้นนะคะ ได้พบกับ ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจการเงินนี่ก็ได้พบกับ เพื่อนนะคะคู่ครองคนรักมาร่วมให้การสนับสนุน มีโอกาสได้ตั้งหลักได้ ได้พบกับเศรษฐกิจการเงิน ของอีกฝ่าย มาให้การ ช่วยเหลือลงทุนร่วมกันค่ะ โดยบุญเก่าค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายก็ได้รับการสนับสนุนราชินีพระจันทร์การเงินจันทร์มหาอุด ส่งแรงกระถึงดาวมฤตยูลี้ลับลึกลับในเรือนวินาศนี่ก็ได้รับการสนับสนุนผลักดันอยู่เบื้องหลัง งานการเงินรายได้ก็ได้มาจากงานสตรีถูกจลกชกเฉลางานยินดีรับใช้บริการ ดูแลตนเองงานลงทุนเกี่ยวข้องกับสตรีเกี่ยวข้องกับงานศิลปะ งานบริการงานความสวยความงามนะเกิดผลการเงินรายได้ที่มั่นคงค่ะ การเงินรายได้ก็ได้ มี สิ่งแลกเปลี่ยนให้ กับการที่ได้ พบกับ ลาภผลนะคะอีกฝ่ายมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือค่ะ นำมุมใน สิ่งที่ดีงามออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็รวยมั่งคั่งเลยนะคะ ด้วยความรู้ดีการศึกษาดี นำพลังมาใช้เกิดประโยชน์นะก็มีพลัง การเงินจับจ่าย มั่นคงเลยค่ะการเงินเข้มแข็งมากได้รับ การสนับสนุนจากเพื่อนร่วมการงานการสังคม มีโอกาสได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ ได้ ใช้ความสามารถนะคะ ในการลงทุนงอกเงย การเงินตอบแทนมาก ไม่ว่าจะงานทางด้านสุขภาพงานความสวยความงาม เกิดประโยชน์ด้วยพลัง ด้วยประสบการณ์ที่ทำไว้ก่อนแล้วก็ เดินหน้าต่อไปค่ะ ทำด้วยหัวใจรักค่ะทุกสิ่งเริ่มต้นด้วยความรักชื่นชอบ นะก็จะชำนาญนะเชี่ยวชาญ อันนี้เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะก็ลักษณะเนื้อคู่คนรักนี่ก็เป็นฝ่ายตรงข้ามที่ มีอาหารการกินอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะดาวราหูย้ายไปอยู่ในเรือน การงานนี้ก็ได้พบกับหน้าที่ใหม่ๆได้ลาภจาก หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนะคะได้ลงทุนแล้วก็ได้พบกับคนที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวค่ะ ก็ทำให้มีโอกาสได้เหนื่อยน้อยลงนะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะมุ่งมั่นรับผิดชอบ มีการแข่งขันเกิดขึ้นกับสตรีนะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม นำพาลาภผลกับการลงทุน อยู่ในแวดวง การลงทุนการงานการสังคมการค้า ที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยความเข้มแข็งค่ะ ก็ไม่ไปขยายความกับใครนะคะ ถ้ามีคดีความกับใครเมื่อเราไม่ไปเกี่ยวข้องเราก็จะได้ คิดเอาไว้ในใจ นะก็จะสมหวังดังใจปรารถนาผ่านร้อนหนาวมานะคะด้วยประสบการณ์เนี่ยตัวเองค่ะมีดาวเกตทับลัคนาของเก่าของแก่สิ่งเก่าๆสิ่งแก่ๆนี้ สุขได้นะเล่า หาความสุขได้ที่ตัวเราสุขอยู่ที่จิต ไม่ใช่ภายนอกนะจิตอย่าส่งจิตออกไปที่ ข้างนอกนะสุขจิตสุขสงบหาได้ที่ตนเองนะเกตทับลัคนาได้เกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงนะได้พบกับท่านสวนะคะผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่ดี ชี้แนวทางให้ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ลาภผลค่ะ พบคู่นี่ก็ได้พบกับคนที่ มีประสบการณ์คู่มาก่อนจะนำพาให้ได้พบว่าการที่เราดิ้นรนไขว่หานั้นโครงการก็คือค้นพบตัวตนของตนเองนะ เดินทาง เรียนรู้จิตวิญญาณข้างในของเราค่ะ เกียรติทัพลัคนานะก็ได้พบ สิ่งเก่าของเก่าของแก่นะคะเกิดความมั่นคงนำมาลงทุน ต่อยอดถ้าเกี่ยวข้องกับงานทางด้าน ศาสตร์เก่าแก่โบราณทางด้านแพทย์แผนไทยแผนปัจจุบันนี้ก็สำเร็จนะคะ อาทิตย์อังคารพุธในเรือนปุตตะสิ่งใหม่ๆงอกเงยเกิดผลเล็งไปที่ดาวพระฤหัสการงานอาชีพร่วมกับกับ อีกฝ่ายหุ้นส่วนได้ลาภผลค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันนะคะ เป็นทาสยินดีรับใช้ตนเองก่อนแล้วก็ยินดีช่วยเหลือ คนอื่นๆใกล้ชิดที่สุดก็คือครอบครัวและต่อ ด้วยเพื่อนร่วมโลกที่รักและทำในสิ่งเดียวกันค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉัน Present อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะ Present นะใช้แสงตัวตนออกมาสดใสค่ะ เป็นโครงการยาวๆนะก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆถ้ายังไม่ สวดมนต์ภาวนาถือศีลก็ลองหามุมสงบของตนเองนะคะ Create กับ Creativity นะไปสร้างสรรค์เรียนรู้สิ่งอะไรใหม่ๆนะต่อยอด ผลงานค่ะ งานเงินความรักของเดือน ตุลาคมของชาวราศีมิถุนธาตุลมพอสังเขปโชคดีนะคะ